ร้อยดาวด้วยหัวใจเพียงเพื่อวางไว้บนบ่าร้อยดาวบนนภาเพียงเพื่อมาแนบใจ ทางมันไกลไม่เคยจะหวาดหวั่น เป็นทหารต้องมันฝึกฝนถึงยากเย็นยังไงก็ไม่บ่น เราทนเพื่อชัยชนะ ยามเรียนพวกเราไม่เกเร ยามเฮก็ไม่มีเละเทะเรื่องน้ำใจไม่เคยจะน้อยหน้าไม่มีปัญหาครับผม ร้อยดาวด้วยหัวใจเพียงเพื่อวางไว้บนบ่าร้อยดาวบนนภาเพียงเพื่อมาแนบใจ
โอ้ย ไอ้มานะไอ้มา แนะนำดีนัก วันเนี้ยแขนข้าเกือบหักไง
ก็ข้าเคยใช้ได้ผลของข้านี่หว่า ก็เองอะเล่นหลับหูหลับตาแหกปาก ไม่ยอมดูหัวหน้าหมู่ตอนเดินเข้ามา
แต่ข้าว่านะไอเอกที่ถูกขังอ่ะ กลับสบายกว่าใครเพื่อนเลยว่ะ
อุ้ย มันก็สบายตัวแหละว่าแต่มันไม่สบายใจอยู่ข้างในนะเว้ยทั้งหงอยแล้วก็เหงาในเวลาเดียวกันเลยนะเว้ย
เอ้าแล้วคุณไปรีไม่โทรหาเองบ้างเหรือวะเอก
มีแต่แม่เองอะโทรมา
เฮ้ยแล้วแม่เขาว่าไงวะ
แม่คุณเว้ยไม่ใช่คุณแม่
คุณดาวใช่ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ รู้สึกเขาจะชื่อ คุณแขนภาอะไรสักอย่างเนี่ยหรอวะ
โอ้
อันแน่ อย่างเงี้ยภาษิตกะเหรี่ยงเขาว่า จับปลาหลายมือนี่ว่า
แน่กะเหลี่ยง เฮ้ยอย่ามัวแต่โม้อยู่เลยวะเดี๋ยวก็ซวยหรอกไปเร็วไปเร็ว
พระมาแล้วครับ
อ้าว นึกว่าใคร
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณดาว
เออแล้วนี่มาทำอะไรจ๊ะ
อ๋อพอดีหัวหน้าหมู่นะครับให้ผมมาตักบาตรนะครับ แต่ผม ลืมมาตังมานะครับ
เออนี่มีตั้งหลายชุดไม่เป็นไรตักตรงนี้ก็ได้ นะ
ไม่ให้หรอกค่ะคุณแม่ จะทำบุญทั้งทีอ่ะไม่ลงทุนได้ยังไงกัน
ยายดาวก็ขี้เหนียวไปได้ เรามีตั้งหลายชุดนะลูกทำบุญเนี่ยก็แบ่งๆกันไปสิลูก
ใช่ครับใช่ครับ
นิมนต์ค่ะ
งั้นที่ผมช่วยถือนะครับ
ดีแล้วที่เหลือเนี่ยนะ ถือไว้ให้หมดเลยนะ ถ้าไม่หมดอะนะ ไม่ต้องกลับ
ได้ครับ
เขาทำอะไรกันนะลูก
ยีตาคนนั้น สงสัยจะมาสายอะค่ะเลยถูกทำโทษ
หัวหน้าหมู่
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีจ้ะ ทำอะไรกันอยู่อะจ๊ะ
พอดีผมปรับลงวินัยพวกนักเรียนปีหนึ่งอะครับ คนหัวแถวคนนั้นเขามาช้าครับ
อ๋อ
คุณแม่คะ นักเรียนนายร้อยคนนั้นนะคะ ก็
คนไหนลูก
เมื่อตะกี้นี้คุณแม่ใช้เขาถือนี่ไม่ใช่ ซื้อของไม่ใช่เหรอคะเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ
ใช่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 
เนี่ยค่ะ
อ๋อใช่จ้ะเมื่อกี้อาใช้เขาไปซื้อของก็เลยมาช้ามั้ง อย่าไปทำโทษเขาเลยนะสงสารเขาน่ะ
ได้ครับ นักเรียนเลิกทำ ลุก ครับ
ขอบใจมากจากหัวหน้าหมู่
ครับ
อาไปละ
รู้ซะมั่งว่าใครเป็นใคร
ที่แท้ ก็เป็นหนุมานอาสานี่เอง อยากได้หน้านะใช่ไหม เรียนในร้อยธนูอยู่เพื่อนหน้าเตรียม
เร็ว
50 ครั้ง
50 ครั้ง
100 ครั้ง
100 ครั้ง
ปฏิบัติ
1 2 3 4 5
ข้าไม่เข้าใจว่ะ ทำไมพวกเราถึงขัดคำสั่งหัวหน้าหมู่ไม่ได้วะ
เขาฝึกให้พวกเราชินไว้แหละเพราะว่าต่อไปเป็นทหารข้างหน้า จะได้ไม่ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาไง
ไอ้หนู ทำไมต้องเข้าข้างหัวหน้าหมู่จอมโหดนั่นด้วยวะ
ก็ข้าพูดตามหลักความเป็นจริงว่ะ
แต่นูมันเป็นคนดี ที่มีหลักการนะเว้ย
ใช่ ว่าอย่างนี้ดีถ้าสิมีเรื่องบางอย่างที่บอกมันไม่ได้
เรื่องอะไรวะ
เหลืออีก2 นาทีอ่ะพวกเองยังโม้กันอยู่ได้ เดี๋ยวก็ซวยหรอก เร็วๆ
คุณดาวประดับที่ไอ้นูมันกำลังจีบอยู่เนี่ยนะ มันคั่วจ้าคนเดียวกับหัวหน้าหมู่บรรทัดว่ะ
เฮ้ย จริงเหรอวะ
ตายแล้วไง ก็ใช่อะสิ พวกเราอ่ะก็ไม่คิดแย่งจีบผู้หญิงคนเดียวกับรุ่นพี่ซะด้วย
แล้วถ้าไอ้นูมันรู้นะ มันจะต้องเสียสละ ทั้งที่มันจะเสียใจแน่ๆว่ะ
ก็ให้มันรู้ไม่ได้สิวะ แต่ภาษิตกะเหรี่ยงเขาว่า ไม่มีอะไรเป็นความลับบนโลกเบี้ยวๆใบนี้หรอก เว้นแต่ของลับ ที่จะลับตลอดไป
เฮ้ยคุยอะไรกันวะข้าได้ยินว่าลับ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 อะไรเนี่ยจะปิดข้าเหรอ
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกแค่ ไอ้กะเหรี่ยงมันทะลึ่งไงอย่าไปสนใจเลย
อะไรวะรัน
ไม่มีอะไรอยู่
นักเรียนใหม่ฟังเลขแถวกระดาน2แถวปิดระยะ5 แถว หนึ่ง ตามระเบียบพัก ก่อนจะทำการฝึกต่อไป พี่ขอทำความเข้าใจกับนักเรียนซะก่อน หลังจากตรวจเวรความพร้อมเมื่อคืนนี้ พบว่า ยังมีนักเรียนบางคน ไม่ปฏิบัติอยู่ในกฎระเบียบอันดี ที่จริงเวรเตรียมความพร้อม ถือเป็นการฝึกความอดทนและความรับผิดชอบต่อหน้าที่ แต่ยังมีนักเรียนบางคน หนี โอ้ รับ แสดงถึงความไม่รับผิดชอบ และบางคนยังตบตารุ่นพี่ด้วยวิธีการต่างๆ โดยคิดซะว่าตัวเองฉลาดปราดเปรื่องซะเต็มประดา แต่ขอให้รู้ไว้ว่า มันเป็นเรื่องฉลาด แต่ในเรื่องโง่ๆเท่านั้น อย่าคิดนะว่าพวกพี่รู้ไม่ทัน อุบายเหล่านี้พวกพี่เคยใช้กันมาหมดแล้ว แต่คนที่ทำ ก็จะมีอันเป็นไป
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ เพราะบางที เจ้าที่เจ้าทางแถวนี้ ท่านก็อาจจะไม่พอใจ ที่เห็นนักเรียนเล่นอะไรกันเป็นเด็กๆ แล้วก็อาจจะออกมาทักทาย ใต้ดินที่นักเรียนยืนอยู่นี้ ก็คงไม่รู้ว่า มันเป็นป่าช้าเก่า
ต่อไปเนี่ยพวกเองต้องระวังกันแล้วนะเว้ยเวลาอยู่เวรอยู่ยามอ่ะ
ระวังเรื่องอะไรวะ
เอ้าก็ที่รุ่นพี่เขาบอกว่าโรงเรียนนายร้อยเนี่ยเคยเป็นป่าช้ามาก่อนไง
แหม เองก็ไม่เชื่อรุ่นพี่เขาแล้วโรงเรียนนายร้อยเนี่ยมันมีป่าช้าได้ยังไงวะ
แล้ว ฝอยช้อมจะมาอยู่ติดเขาได้ยังไงเรา
แต่ข้าก็ว่าจริงของเองสองคนนะ
แล้วทำไมไม่ตีไอ้รันมันบ้างวะ
งี่เง่าชะมัดว่ะ
หรือว่าพวกรุ่นพี่อยากหลอกให้พวกเรากลัว
เฮ้ยแต่ข้าว่าเรื่องเนี้ยมันก็มีเค้าความจริงอยู่บ้างนะเว้ย
ไอ้เท เองก็ทำเป็นตาขาวไปได้ นี่มันยุคพศไหนแล้ววะ คนน่ะจะไปดาวอังคารได้อยู่แล้วนะเว้ย ยังไม่น่ากลัวผีอยู่ได้
รุ่นพี่อ่ะเขาเพิ่งบอกข้ามา2-3 วันนี้เองนะเว้ย บอกว่า เขาอ่ะถูกผีหลอก ผีผู้หญิงนี่นะเว้ย
เหรอ
เออ
แล้วสวยหรือเปล่าล่ะถ้าสวยเนี่ยจะได้ไปจีบซะหน่อย
ทำพูดเล่นไปเถอะไอ้มา แถวบ้านข้านะเคยมีคนไปกอดจูบลูบคลำกล้วยตานี แล้วดันไปท้าว่าถ้าแน่จริงอ่ะ ก็ออกมาสิ มันจะเอาทำเมียซะ
แล้วเป็นยังไงต่อวะ
พอรุ่งขึ้นเท่านั้นอ่ะ มันดันนอนแก้ผ้า ตายอ้าซ่าอยู่ในดงกล้วยตานีนั่นแหละ ทำอะไรกันวะ
ไอ้ร้านเนี่ย
จริงๆเขาอาจจะกินเหล้านะเว้ยแล้วก็หัวใจวายตายก็ได้ใครจะไปรู้แต่ไอ้นะ ถามจริงๆเหรอ เอ็งอะ เชื่อเรื่องพระเรื่องเจ้าอะ กลัวผีหรือเปล่าวะ
เออข้าก็ชักสงสัยนะเว้ย กลัวว่า
ถึงข้าจะเป็นคนธรรมะธรรมโมเคร่งในศาสนาแต่ข้าไม่เคยกลัวอะไร เอ็งรู้ไหมว่าเพราะอะไร ดึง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  โช โอ้โห
ยไอ้นะ โอ้โหสาธุสาธุ
นี่ยังน้อยนะข้ามากับพระ
โอ้เฮ้ยแล้วเนี่ยอะไรไว้นะโอ้โหท่าทางจะขลังเว้ย
เฮ้ยไอ้เนี่ยเล่นไป เนี่ยหวายหลวงพ่อสุวรรณวัดทินกร
อุ้ยวัดดังนี่หว่า
พ่อข้าให้มา ตึ๊ด
อุ้ย
พ่อข้าบอกว่าหลวงพ่อท่านตีอย่างเงี้ยเป็นนายกมาหลายคนแล้ว
เฮ้ยแต่ถ้าเป็นผีแบบผีจีนอ่ะผีจีนอย่างเงี้ย
ดึง ดึง ดึงปื้อ มันต้องเจออย่างนี้
ไม่เอาไม่เอาของศักดิ์สิทธิ์เอามาเล่นกันได้ยังไงล่ะพวกเองนี่
เองนี่มันเป็นพระหรือเป็นหมอผีแน่วะ แล้วถ้าเกิด ผีฝรั่งอะ อย่าง เดคูล่าอย่างเงี้ยเองจะทำยังไง
นี่เองอย่าบอกข้านะ ว่าเองจะเอาอุลตร้าแมนเข้าสู้
ไม่ใช่ ข้าเป็นพุทธ ผีฝรั่งอ่ะมันเป็นคริสต์ มันพูดภาษาเราไม่รู้เรื่องหรอก
งั้น สรุปว่าคืนนี้ยังไงพวกเราก็ไม่กลัวผี เพราะเรามีไม้กันหมาเฮ้ย มีท่านมหานพลอยู่ทั้งคนเว้ย
ฝากตัวด้วยนะครับ